สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ ก็ มาพบกันนะครับในงวดใหม่ <laughs> นะครับ เรามาดูผลงานนะครับของ งวดที่ผ่านมากันนะครับก็3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนั้นเข้า คู่โต๊ดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับกลุ่ม3ตัวบนเข้าแค่ คู่โต๊ดเท่านั้นเองนะครับนะงวดนี้เรายังนะครับ ไม่ประสบความสำเร็จ เท่าไหร่นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับงวดนี้ยังนะครับยังไม่ประสบความสำเร็จนะ ก็ ฟัน8หลักร้อยบนนะครับมาหลักหน่วย นะครับ ชุด2ตัวบนนะไม่เข้านะครับได้แค่ เข้าคู่โต๊ดนะครับ95นะครับนะ3ตัวบน895นะครับเข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับนะก็ยังถือว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ2ตัวล่าง นะครับ2ตัวล่าง เข้าแค่หลัก10นะครับนะหลักหน่วยก็ หลุดไปนะครับหลักหน่วยก็หลุดไปนะ2ตัวล่างออก79นะครับ เราฟัน78 58นะครับ38นะแล้วก็48นะครับนะ78นั้นเป็นชุดรองนะครับนะก็ ไปเน้นเด่นหลักหน่วยนะครับนะก็มาหลัก10แทนเนาะก็ถือว่าพลาดกันไปนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับปักหลักร้อยบนนะครับมาหลักหน่วยนะครับก็เป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับนะสูตรนี้เดินต่อนะวันนี้จะคำนวณสูตรนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้ไปวิเคราะห์พิจารณากันเนาะ พรุ่งนี้นะครับก็วิ่งบนตัวเดียวนะครับสูตรนี้เข้าหลักร้อยบนนะ นะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับเลขวิ่งบนนะที่เดินนะครับนะสูตรนี้83นะครับก็เดินนะต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้นะครับวิ่งปักหลัก10บนนะครับ9กับ3นะครับงวดนี้ก็ วิ่งปักหลัก10นะครับก็มาหลัก10นะหลังจากที่หลุดนะครับ หลุดตำแหน่งหลัก10ไปนะครับ2งวด นะครับหลุดตำแหน่งหลัก10ไป1งวดโทษทีนะครับ งวด6 626นะครับหลุดตำแหน่งหลัก10ไป1งวดนะแล้วก็ กลับมาเดินหลัก10เนาะในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็งวดนี้เดินหลัก10ต่อนะครับสูตรนี้ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ วิ่งหลักหน่วยนะครับวิ่งตัวเดียวหลักหน่วย วิ่งหลักหน่วย2สูตรนะครับสูตรแรก1 2สูตรที่2 5 6นะครับ มาหลักร้อยนะครับเฉยเลยนะครับนะก็เป็นสูตรเลขวิ่งนะครับมันก็เป็นเลขน้อยตัวนะซึ่งมันก็ มีโอกาสมาได้ทุกตำแหน่งนะครับ วิ่งหลักร้อย8กับ4นะครับก็ มา หลัก10นะครับ หลัก10เดินสูตรเดียวนะครับเดินสูตรเดียวนะครับหลัก10เดินสูตรเดียวเรามาดูสูตรที่เดินกันนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะก่อนที่ไปดูสูตรเลขวิ่งนะครับสูตรใด มากี่ตัวกันบ้างนะครับ หลักร้อย5นะครับมาสูตรเดียวนะครับนะ ก็ยังต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ หลัก19ก็มาสูตรเดียวนะครับ หลักหน่วย8นะสูตร7ตัวหลุดนะครับมาสูตร6ตัวโอ้นะครับนะก็ถือว่า พลาดกันไปนะครับนะทุกสูตรเลยนะแต่ก็เพื่อนๆที่เอา3ตัวนะครับ ไป ซื้อสลากโต๊ดนะครับก็น่าจะพอได้กันอยู่นะครับ มาดูล่างนะครับล่างนั้นหลุดกี่สูตรมาดูกันนะครับ ล่างนะครับ หลัก10หลัก10มา4ตัวเด่นนี้นะครับมานะครับนะ ส่วนหลักหน่วยมาแค่สูตรเต็มนะครับสูตรใหญ่นะสูตร7ตัวนะครับส่วนสูตร4ตัวก็2สูตรนะครับให้8นะ2สูตรฟัน8นะครับมา7 9นี่น่าเสียดายนะครับ ก็ หลัก10ล่างยังเดินดีนะครับสูตร4ตัวนะครับส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับก็ยังมาสูตร7ตัวอยู่นะแล้วก็ วันนี้ก็หาสูตรมาเพิ่มใหม่นะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ก็ นะครับสูตรก็คือสูตรนะมันก็มีเข้ามีหลุดได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะ งวดนี้นะครับงวดนี้จะเป็น งวดวันที่เท่าไหร่เอ่ยนะ วันนี้งวดนี้จะเป็นงวดวันที่2นะครับพฤษภาคมนะครับ2พฤษภาคม2567นะครับวันที่1น่าจะเป็นวันแรงงานนะ เดี๋ยวเราจะมาดู สูตรไหนกันดีก่อนนะครับเอ่ยนะ เอาวิ่งบนตัวเดียวนะครับ5หรือจะเอาสูตรวิ่งบนตัวเดียว ที่เป็นสูตร ปักหลักร้อย ผมเลือกสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะ1สูตรนะครับ วันละสูตรวันละสูตรไปนะครับช่วงแรกก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับที่ เดินนะครับจากงวดที่ผ่านมากันนะครับ วันนี้รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับก็เป็น <coughs> 598 นะครับงวดนี้นะ3ตัวบน598เนาะ598นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับเด่นหลักร้อยบนนะครับตามตำแหน่งของสูตรที่เดินผ่านมานะครับส่วนงวดนี้ลงข้อมูลจริงนะครับ ก็ไปอยู่ที่ตำแหน่งหลัก หน่วยบนนะครับ ยังไงสูตรก็ยังเดินต่อนะครับเราก็ มาคำนวณกันต่อเลยนะครับ สูตรนี้เริ่มงวดแรกนะครับก็จะเป็นงวดรางวัลเลขท้าย3ตัวบน979นะครับตำแหน่งบวกของสูตรนั้นใช้หลักแสน1ครั้งนะครับ หลักร้อยบน2ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย1คงที่นะครับก็จะมีตัวเลขบวกกันมากกว่า1ครั้งนะหลักร้อยบนนะครับ5บวกกัน2ครั้งได้เท่ากับ10ผลบวก6บวก0ได้6 6บวก8ได้14นะครับ14บวก6ได้20 20บวก0ได้20 20บวก8ได้28 28บวก1ได้เท่ากับ29นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข9งวดแรกวิ่ง9นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบน979นะครับ สูตรนั้นนะครับเป็นสูตรวิ่งนะครับปักหลักร้อยบนนะก็จะเดินหลักร้อยบนมาทุกงวดนะครับ งวดล่าสุดที่สูตรเดินหลักร้อยบนเป็นงวดก่อนนะครับ ผลบวกนั้นได้9บวก2ได้11 11บวก7ได้18 18บวก5 23นะครับ23บวก1ได้24 24บวก9ได้33 33บวก1ได้เท่ากับ34นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบน481นะครับก็ยังเดินหลักร้อยบนนะครับมา1 2 3 4 5 6งวดนะครับ งวดที่ผ่านมางวดที่7นะครับ ผลบวกของสูตรนั้นเป็น8บวก8ได้16 16บวก9ได้25นะครับ25บวก1ได้26 26บวก2ได้28นะครับ28บวก9ได้37 37บวก1ได้เท่ากับ38ได้วิ่งตัวเดียว8รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก598นะครับก็เข้าที่เลข8หลัก ร้อยหลักหน่วยบนนะครับนะ เป็น งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเสียดายนะครับหลักร้อยนะครับน่าจะอยู่ในตำแหน่งนะ หลักหน่วยนะครับนะไม่งั้นเราก็จะได้ฟันนะครับ3ตัวนะตรงๆนะครับนะน่าเสียดายนะครับตำแหน่งมันสลับกันนะครับนะนิดเดียวนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปใกล้ฝั่งฝันกันได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับงวดนี้สำหรับสูตรแรกกันเลยนะครับ ผลรางวัลที่1นั้นเป็น943598นะครับ 9 4 3 5 9 8 2ตัวล่าง 7 9 สูตรนี้ใช้ ลำดับนะครับของเลขหน้าครั้งที่1นะครับก็จะเป็น729นะครับ729และก็ใช้ตำแหน่งเลขหน้าครั้งที่2นะครับ727 727นะครับ ผมบอกแล้วนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เลขนั้นควรจะติด789ไว้นะครับไม่ว่าจะบนจะล่างนะครับนะ อันนี้ไม่ได้พูดกันเล่นๆนะครับ ควรที่จะติดเลข7เลข7เลข8เลข9นะครับนะไม่บนก็ล่างนะครับจับหาคู่จับดีๆนะครับมีโอกาสถูกรางวัลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล กันเรื่อยๆนะครับนะ งวดนี้ก็ทั้ง7ทั้ง8ทั้ง9นะครับมานะมาทุกตำแหน่งบนล่างเลยนะครับทั้ง7ทั้ง8ทั้ง9นะครับ7 8 9นะครับแทบจะหลุดจากบนล่างน้อยมากเลยนะครับนะ นะครับเอาล่าสุดเลยนะครับนะ 7 8 9นะครับนี่ติดนะครับนี่ก็ติด9งวดนี้ติด7ติด8นะครับงวดนี้ติด7ติด9งวดนี้ติด9งวดนี้ติด9นะครับ งวดนี้7 7 9งวดนี้8กับ9นะครับงวดนี้ ติด7ติด8นะครับอันนี้7กับ9นะอันนี้ติด9นะครับ วันนี้ก็ยังติด9ที่หลักร้อยนะครับนะก็จะมีหลุดไป2งวดนะครับหลุดไปแค่2งวดนะนอกนั้นก็ติด8หลักร้อยนะครับ อันนี้ก็7 8 9มาครบทั้ง3ตัวนะครับวันนี้7 8นะแล้วก็มีหลุดนะครับ2งวดนะครับ หลุดไป3งวดทุกที3งวดเรียงกันนะนอกนั้นก็7 8 9นะครับจริงๆนะก็พยายามให้ติดเลข7 8 9กันไว้นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ <coughs> มาดูนะครับวิ่งบนตัวเดียว หลักแสน1ครั้งนะครับร้อยบน2ครั้ง10ล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวก1คงที่5บวกกัน2ครั้งได้10เอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข0นะครับ ผลบวก9บวก0ได้9 9บวก7ได้16 16บวก7ได้23นะครับ23บวก9ได้32 32บวก7ได้39 39บวก1ได้เท่ากับ40งวดนี้ก็เป็นเลข0นะครับตัวเดียวนะจะมาในตำแหน่งไหนนะครับ ไม่มีใครทราบได้นะสูตรและก็การคำนวณนั้นเป็นเพียงการ คาดคะเน <coughs> นะครับ แล้วก็คาดเดาเท่านั้นนะใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆในการรับชมและก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับวันนี้พบกันนะครับคลิปแรกนะสำหรับวันนี้ก็ ขอลานะครับเพื่อนๆทุกท่านไปนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับก็ยังจะเป็นนะครับ สูตรเลขวิ่งบนนะครับต่อเนื่องกันไปซะก่อนนะครับ สูตรรวมเลขนะครับยังไม่พลาดนะครับตำแหน่งนะ5ตัวแถวแรกนะครับ งวดนี้39261นะครับมา9นะแล้วก็4ตัวท้ายนะครับนะ5ตัวท้ายก็ได้นะครับเลือก5ตัวท้ายนะ47 40758นะครับก็มา8นะครับนะ สูตรนี้ยังเดินดีนะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังนี้นะครับก็จะเป็น5ตัวท้ายนะครับ4ตัวท้ายที่เดินนะครับ4ตัวท้ายนะ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวด7งวดงวดนี้เป็นงวดที่8แล้วนะครับที่เดินต่อเนื่องนะครับ4ตัวท้ายนะครับ0758นะครับ แถวหน้าเช่นกันนะครับก็กลับมาเดินดีนะครับหลังจากที่หลุดไปอยู่ท้ายมา1งวดนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับงวดนี้งวดที่7นะครับ7กับ8งวดนะครับจะเลือกหน้าเลือกท้ายนะครับก็ใช้วิจารณญาณอยู่นะครับเลือก1ตัวนะครับเด็ดๆนะเดี๋ยวผมจะมีสูตรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเท่านี้สวัสดีครับ